Coming soon for you everyone. ทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสามารถติดตามรับฟังได้ในวันนี้นะคะ ทำนาย by CSC ทำนายโดยแอดมินช่อง COVERstationChannel สิ้นสุดการรอคอยนะคะคำทำนายดวงคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะทำนายชีวิตโดยทั่วไปการงานการเงินความรักบริวารชีวิตโดยรวมนะคะไพ่จะมีทั้งหมด 10 ใบนะคะแอดมินจะทำนายไปทีละคู่นะคะแต่ละคู่ก็มีความหมายของแต่ละใบนะคะในช่วงแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละครั้งนะคะก็จะมีไพ่มาทำนายให้มีความสัมพันธ์กันนะคะไพ่1ใบ2ใบ3ใบแต่ละใบจะสัมพันธ์กันติดตามได้ค่ะ เริ่มกันที่ไพ่คู่แรกเลยนะคะคำทำนายคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะ2ใบแรกนะคะเป็น Page of Pentacles กับ The World นะคะความรู้สึกนึกคิดช่วงชีวิตปัจจุบันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็คือในช่วงนี้นะคะชีวิตของคุณจะมีความสุขสมบูรณ์นะคะมีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตดังได้พรจากสวรรค์เลยนะคะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยดีเหลือเกินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะโดยส่วนตัวของคุณแล้วนะคะคุณเองก็เป็นคนที่มีความคิดหัวการค้าคิดเรื่องการเงินการทองมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณเนี่ยจึงมีความสมบูรณ์แบบจากการที่คุณได้วางแผนชีวิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้รางวัลให้สิ่งดีๆกับคุณมาตลอดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกินดีอยู่ดีน้ำหนักจะขึ้นนิดนึงนะคะก็คือจะดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะสำหรับช่วงตอนนี้นะคะไพ่ใบต่อมาเลยนะคะคู่ต่อมาคือ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้เดอะสตาร์นะคะแล้วก็ในส่วนของเจ้านายผู้อุปการะนะคะหรือว่าชีวิตครอบครัวนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าจะเป็นลูกของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาก็ตามนะคะครอบครัวของคุณนะคะจะเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจกันตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าเจ้านายนะคะก็จะเป็นคนที่ดีกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็มีการช่วยเหลือ ให้สิ่งต่างๆกับคุณมาตลอดนะคะอนาคตข้างหน้าคุณจะได้รับ ในสิ่งใหม่ๆนะคะได้มีความคิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตของคุณมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะทำให้คุณมีชีวิตชีวามากขึ้นชีวิตของคุณจะดูมีสีสันมากขึ้นแล้วก็ ให้สิ่งต่างๆนะคะ ได้ผ่านเข้ามาเถอะค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณ คุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณอยากจะเรียนรู้ ที่คุณไม่เคยรู้เลย และคุณก็จะได้รู้นะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ และก็ขอบคุณไปยังเจ้านายของคุณนะคะ ผู้อุปการะ แล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ที่สนับสนุนคุณมาตลอดนะคะ ส่วนคำทำนาย2ใบต่อมานะคะ จะเป็นอดีตที่เพิ่งผ่านมานะคะ เป็นบริวารลูกน้องบุตรหลาน ก็คือในตำแหน่งนี้นะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย คุณก็ได้ไปติดต่อเกี่ยวกับ แบงค์นะคะ เกี่ยวกับธนาคารกู้เงิน หรือว่าในการที่คุณได้รับเงินกู้มา หรือว่าคุณได้ให้เงินกู้ใครก็ตามนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมาระดับหนึ่งนะคะ ส่วนลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะ ก็ได้ดังใจนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ถ้าได้บุตรหลาน บุตรหลานก็เป็นคนที่เรียนเก่งค่ะ เป็นคนที่ได้ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ นำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้กับวงตระกูลของคุณนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาเอง คุณเองก็ไม่ได้เสียใจเลย ถ้าหากว่าคุณจะทุ่มเทส่งเสียลูกหลานเรียน หรือว่าส่งเสริมให้ลูกน้องได้ไปได้ดิบได้ดีนะคะ คุณก็จะยิ่งยินดีนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย ยืนยันได้ว่าคุณเป็นคนที่ดีและจิตใจดีนะคะ การงานการเงินของคุณเป็นสิ่งที่คุณภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคุณได้รับการยอมรับนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไพ่2ใบนะคะ ที่เป็นปัญหาและก็แนวทางแก้ไข รวมไปถึงว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณเลยนะคะ ก็คือในส่วนตัวของคุณแล้วนะคะ คนจะไม่เข้าใจคุณบ้างนะคะ ในส่วนที่ว่าคุณจะค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เหวี่ยงบ้างนะคะ ในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะ ช่วงเวลาที่กลางคืนนะคะ คุณจะมีความเหวี่ยงนิดนึง ถ้าใครโทรมารบกวนหรือว่ามาทำให้คุณผิดใจนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องแก้ไขนะคะ สิ่งรอบตัวของคุณเนี่ยอาจ จะมีในส่วนที่ว่ามาแนะนำคุณ มาช่วยเหลือคุณในส่วนที่แก้ไขตรงนี้นะคะ ส่วนที่คุณไม่สบอารมณ์หรือว่าไม่ดีนะคะ คือรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยคุณก็ถูกคนอื่นรบกวนมากเกินไป บางครั้งคนรอบตัวคนรอบข้างนะคะ ก็จะมาหยิบยืมเงินคุณหรือว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาลงที่คุณ คุณก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องมาเก็บกดแล้วก็มาคอยช่วยเหลือพวกคุณด้วย ฉันก็ได้ทำในสิ่งที่ฉันได้ทำแล้ว แต่คุณก็มีแนวทางแก้ไขในชีวิตนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ คุณจะมี สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็คือการเงินค่ะ การเงินของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของคุณในใจของคุณเนี่ย คุณคิดดีเสมอเลยนะคะ คู่ครองของคุณ คู่ชีวิตของคุณ ถ้าคุณเป็นโสดคุณก็หวังว่าจะได้คู่ชีวิตที่ดีมาส่งเสริมคุณ มาทำให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองเป็นคู่แท้ เป็นคู่ที่สร้างคู่สร้างคู่สม ช่วยกันทำมาหากินจนร่ำรวยนะคะ ส่วนตัวคุณเองแล้วนะคะ โดยสรุปโดยรวมแล้วคุณจะมีความสุขกับการเงินนะคะ แม้ว่าบางคนอาจจะขาดคู่ชีวิตหรือว่าไร้คู่หรือว่าต้องอยู่ห่างจากคู่ครองตัวเองนะคะ แต่ทางด้านทรัพย์สินเนี่ยคุณมีมากนะคะ มีมากจนเป็นเศรษฐีนีได้เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนมีนาคมเนี้ยคุณสบายใจได้ในเรื่องการเงินนะคะสำหรับโดยสรุปแล้วนะคะ คุณก็เลือกที่จะเป็นคนมั่งคั่งนะคะ โดยรวมสรุปแบบย่อๆเลยนะคะ จะมีด้วยกัน4ใบ 4ใบในชีวิตโดยทั่วไปของคุณก็คือการงาน การเงิน ความรัก และก็ลูกน้องบริวารและบุตรหลานนะคะ อันนี้จะเน้นเฉพาะก็คือการงานนะคะ การงานของคุณเองนะคะ คุณก็ได้มี เขาเรียกว่าวางแผนการเงินให้กับลูกๆหลานๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่มีปัญหาด้านการงานนะคะ การเงินเนี่ยคุณจะใช้เงินในการที่คุณทำงานหนักมานะคะ การเงินคุณอยากจะไปเที่ยวมากกว่า คุณอยากจะเอาเงินของคุณเนี่ยไปซื้อความสุขให้กับคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศไปฉลองความสำเร็จนะคะ ในการเงินของคุณนะคะ แล้วก็ความรักตอนนี้ความรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่ลึกซึ้ง ความรักที่หวานแหววมาก เป็นความรักที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีที่สุด ความรักของคุณเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ และความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ลูกน้องบริวารก็เชื่อฟังคุณอย่างกับคุณเป็นเทพประจำตัวเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัส แล้วก็มาดูคำทำนายที่เกี่ยวกับอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของคนวันพฤหัสนะคะ โดยสรุปแล้วก็ถือว่าดีนะคะ เด่นดังด้านการงาน แต่มาดูอดีตกันนะคะ อดีตของคุณได้ไพ่นะคะ เป็น1ดาบนะคะ แล้วก็เป็น5ไม้เท้า แล้วก็เป็น The Emperor นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตที่ผ่านมานะคะ กว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ อดีตที่ผ่านมาคุณสู้มาเยอะ คุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะมากมาย คุณต่อสู้กับอริศัตรูมาเยอะ จนคุณได้รับ การยอมรับ เพราะฉะนั้นคุณเป็นอัศวินเป็นที่ดีที่ผ่านมาคุณสู้มาเยอะนะคะ แล้วตอนนี้ในปัจจุบันนะ อย่างที่พูดกันปัจจุบันคุณอาจจะมีความห่างเหินกับคนรัก หรือว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่ามีคนรักมาให้เลือก2คน คุณจะต้องตัดใจเลือกในสิ่งที่คุณก็ชอบทั้งสองนะคะ แต่ว่ามันต้องเลือกนะคะ คือ มันจำเป็นต้องเลือก เพราะฉะนั้นเรื่องความรักอาจจะได้มาแค่ 50% หรือคุณจะรักใครก็ตาม คุณจะรักแค่ 50% คุณไม่รัก 100% นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่ง ทำงานเก่งนะคะ อนาคตของคุณก็ดีมากๆเลยนะคะ มีเทวดาคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อนาคตของคุณจะทำให้คุณเนี่ยได้เจริญเติบโต เพราะว่า ไพ่บอกว่าคุณเองมีอนาคตที่สดใส การงานดีเลิศค่ะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ แอดมินขอจบคำทำนายสำหรับคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่จะติดตามนะคะ ติดตามคลิปใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
I don't know what it is.
That makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. 'Cause you got all eyes on you no matter where you are. You just make me wanna play. Baby, take a look around. Everybody's getting down. Deal with all the problems later.